สวัสดีครับทุกคนถ้าพูดถึงเพลงที่ปังที่สุดของวง BLACKPINK นะครับก็คงหนีไม่พ้นเพลงนี้ ถือว่าเป็นเพลงที่เปิดประวัติศาสตร์ของวง BLACKPINK เลยนะครับเพลงนี้ ซึ่งหลายคนก็คงอยากรู้นะครับว่าเพลงที่ปังขนาดนี้เบื้องหลังจะขนาดไหนนะครับ และแน่นอนนะครับขึ้นชื่อว่าเบื้องหลังของตึกดำ Yg แล้วการถ่าย MV นั้นต้องไม่ธรรมดาแล้วก็ทุ่มทุนสร้างแน่นอน ซึ่งแอดมินทำคลิปนี้ตามคำขอของใครหลายๆคนนะครับก็ถือว่าเป็น MV ปะทะความจริง EP 3 เลยเนาะและคลิปที่แล้วนะครับแอดมินก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่โซโล่ของเจนนี่ MV ปะทะความจริงนะครับได้วิวไป 1.5 ล้าน ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าโซโล่ของเจนนี่นั้นผ่านมา 2 ปีแล้ว แต่ Blink นะครับกลับไม่ลืมแล้วก็เข้ามาดูเป็นจำนวนมาก ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็สามารถเข้าไปดูในช่องแอดได้เนาะ แต่ก่อนจะไปนะครับแอดมีอยู่คำถามหนึ่งว่า เพลงนี้นะครับมันเรียกชื่อยังไงนะครับ ต้นเหตุนะครับก็เกิดจากว่าคลิปที่แล้วนะครับแอดมินไปเรียกเพลงนี้ว่าตูดูตูดู แล้วก็มีหลายคนนะครับพิมพ์มาบอกแอดว่ามันไม่ได้เรียกว่าตูดูตูดูนะครับมันเรียกว่าดูดูดูก็นั่นแหละครับหลายคนก็บอกว่ามันเรียกว่าดูดูดูนะพี่ นั่นทำให้แอดนะครับกลับไปฟังสี่สาว BLACKPINK พูด
Too hard, so do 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 with us. Do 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 with us.
네, 여기는 블랙핑크의 뚜두뚜두 뮤직비디오 촬영, 뚜두뚜두 뮤직비디오 촬영 현장.
그래서 뚜두뚜두에서 꼭 제니의 마지막.
เอาจริงๆไหมแอดมินก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วนะครับว่ามันเรียกว่ายังไงนะครับ ก็ถ้าใครเป็น native speaker ภาษาเกาหลีนะครับก็สามารถมาบอกแอดได้นะถ้ารู้ โอเคนะครับกลับเข้าเนื้อหาคลิปนี้นะครับเป็น MV ปะทะความจริงของเพลงนี้แอดมินจะพาไปดูว่าใน MV กับความจริงนั้นมันแตกต่างกันขนาดไหน และสี่สาว BLACKPINK จะน่ารักขนาดไหนไปดูกันเลยครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณผู้ติดตามด้วยนะครับอีกนิดเดียวก็จะ 200,000 แล้ว โอเคนะครับมาเริ่มที่ฉากแรกกันเลย ฉากนี้นะครับเป็นฉาก Square Up น่าจะเป็นคอนเซปต์ของอัลบั้มนี้นะครับที่ชื่อว่า Square Up ซึ่งคำว่า Square นะครับแปลว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสทำให้ฉากนี้นะครับทุกอย่างเรียกได้ว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหมดเลย ทั้งหมดนี้นะครับเป็นการเซตฉากขึ้นมาจริงๆ โดยไม่ใช้ CG และตามสไตล์ Yg นะครับไม่เล่นกับน้ำก็เล่นกับไฟ ฉากนี้นะครับจะประกอบด้วยน้ำเต็มไปหมด โดยกระจกรอบตัวของสาวๆนะครับสามารถปล่อยน้ำไหลออกมาได้ สังเกตได้จากใน MV นะครับกระจกรอบๆข้างนั้นจะปล่อยน้ำลงมาตลอด ซึ่งน้ำที่ถูกปล่อยออกมานะครับจะลงไปกองรวมกันอยู่ด้านล่างทำให้ตอนนี้นะครับสี่สาว BLACKPINK กำลังเต้นลอยตัวอยู่บนพื้นผิวน้ำโดยการจัดแสงจัดอะไรต่างๆนะครับทำให้มีเงาสะท้อนของน้ำเต็มไปหมดทำให้เหมือนตอนนี้นะครับสี่สาว BLACKPINK กำลังเต้นกันอยู่ในโลกใต้น้ำและเป็นโลกใต้น้ำที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับตามคอนเซปต์เลย Square Up และยังไม่หมดแค่นั้นนะครับก็ยังมีบัลลังก์หมุนได้ของสี่สาว BLACKPINK ด้วย มันเป็นบัลลังก์อันเดียวนะครับแต่สามารถนั่งได้ถึง 4 คน โดยในการถ่ายทำนะครับก็ไม่ได้ใช้ CG อีกแล้วเป็นบัลลังก์ของจริงนะครับที่สามารถหมุนได้ และให้แอดเดานะครับแอดว่าอากาศในนี้น่าจะหนาวนะเพราะว่ารอบตัวนะครับเต็มไปด้วยน้ำเพราะว่าสังเกตได้เลยนะครับสี่สาว BLACKPINK แต่ละคนมีผ้าห่มประจำตัว ซึ่งในฉากนี้นะครับสี่สาว BLACKPINK ถ่ายแค่ช่วงบน ไม่ได้ถ่ายช่วงล่างทำให้พวกเธอสามารถเอาผ้าห่มมาห่มขาของพวกเธอได้ มันก็ได้แตกต่างจากใน MV มากเลยนะครับ ใน MV นั้นท่อนบนเธอดูสง่างาม แต่เมื่อตัดภาพมาดูท่อนล่างแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าน่ารักมากๆเลยนะครับ ต่อมาฉากระเบิดควันสีชมพูในตอนจบ ฉากนี้ใน MV ควันนะครับเป็นสีชมพู แต่พอตัดภาพมาที่เบื้องหลังทำไมควันมันออกเป็นสีน้ำตาล พูดตรงๆนะครับแอดมินว่าสีมันค่อนข้างเหมือนน้ำโคลน ฉากต่อมานะครับเป็นฉากนั่งบนบัลลังก์ของเจนนี่ ในฉากนี้นะครับเจนนี่น่าจะรับบทเป็นควีนในหมากรุก ดูจากท่าทางเสื้อผ้าแล้วก็มงกุฎของเธอนะครับ และนี่นะครับเป็นเซตฉากของเจนนี่ ดูแบบนี้นะครับอาจจะดูธรรมดา แต่มันจะไม่ธรรมดาก็ต่อเมื่อเจนนี่เข้าไปในฉากนะครับ เพราะเมื่อเจนนี่เข้าไปในฉากปุ๊บ จะรู้เลยนะครับว่าหมากแต่ละตัวนั้นตัวใหญ่กว่าเจนนี่อีก และในหมากรุกยักษ์นี้นะครับเจนนี่เป็นควีน ฉากต่อมานะครับเป็นฉากแรปของลิซ่า ในฉากของลิซ่านี้ Yg ก็ถือว่าทุ่มทุนสร้างอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะแค่ฉากแรปฉากเดียวนะครับลิซ่าเปลี่ยนชุดถึง 4 ชุดเลย และแต่ละชุดนะครับก็อยู่ในแต่ละฉากที่แตกต่างกัน และในแต่ละฉากก็สื่อความหมายแตกต่างกันด้วย ถ้าสังเกตดีๆนะครับ มาที่ฉากแรกนะครับเป็นฉากที่ลิซ่าต้องถือนก ใน MV นะครับเหมือนเธอจะเป็นเจ้านายมัน แต่ในความจริงแล้ว ฉากต่อมาเป็นฉากลิซ่านักดาบสุดโหด แต่พอตัดภาพมาที่เบื้องหลังนะครับ นักดาบลิซ่ากลับมาเกาคางพี่จีซูอย่างเอ็นดูแล้วก็ทนุถนอม ในฉากนี้ลิซ่าก็ได้ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ แล้วจู่ๆนะครับเธอก็น่าจะหิว เธอเลยแวะเติมพลังก่อนไปถ่ายต่อนะครับ ต่อมานะครับในการถ่ายฉากนี้เธอบอกว่าเธอเป็นคนที่ฉลาดมากๆ เป็นอัจฉริยะลิซ่านะครับ และในเบื้องหลังนะครับเธอได้ใช้จีซูในการถ่ายรูป โดยเธอนะครับให้พี่จีซูถ่ายรูปให้ และนี่นะครับก็คือท่าโพสที่เธอโพสให้กับตากล้องจีซู ฉากต่อมานะครับเป็นฉากของโรเซ่สำหรับโรเซ่ในฉากนี้นะครับเธอถ่ายในธีมเทพธิดา และมาในธีมเทพยังไม่พอนะครับเธอยังต้องถ่ายแบบ 2 บุคลิกอีก และ 2 บุคลิกนะครับก็คือแบบอ่อนโยนกับแบบดุดัน หรือก็ประมาณแบบดีกับแบบร้ายอะแหละ ซึ่งแบบอ่อนโยนนะครับจะมาในรูปแบบเทพธิดา ส่วนแบบที่ไม่อ่อนโยนนะครับก็จะมาในรูปแบบที่มองด้วยตาไม่เป็นมิตรเท่าไหร่ และพอตัดไปที่เบื้องหลัง นี่มันอ่อนโยนมากๆเลยนะครับโรเซ่ เรียกได้ว่าใน MV กับความจริงนะครับแตกต่างกันสุดๆไปเลย ไปที่ฉากต่อไปนะครับฉากถือร่มกลางสายฝนของจีซู ในฉากนี้ก็สไตล์ Yg อีกแล้วนะครับ ไม่เล่นกับไฟก็เล่นกับน้ำ แต่ฉากนี้นะครับพี่จีซูเล่นกับทั้งสองอย่างเลย เพราะว่ามีทั้งไฟไหม้แล้วก็มีทั้งฝนตกนะครับ และก็ใช่ครับระดับนี้แล้วไม่ต้องใช้ CG นะครับ ฝนตกจริงไฟมาจริงนะครับ และแอดก็แอบคิดนะครับว่าฉากของจีซูมันเหมือนหนังซูเปอร์ฮีโร่ใน DC นะครับ มาที่ฉากต่อมานะครับเป็นฉากสุดลึกลับที่มีใน MV Making Film นะครับแต่ไม่มีใน MV เป็นฉากที่สี่สาวนะครับต้องมาเล่นผงสี แต่แอดก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมถึงมีแค่ฉากของลิซ่าที่ปรากฏใน MV ส่วนฉากของคนอื่นๆนะครับก็ได้หายไปอย่างลึกลับนะครับไม่มีใน MV เลย ก็คือความ YG แหละเนาะอันไหนที่ไม่เข้ากับ MV นะครับก็สามารถตัดออกได้โดยไม่เสียดาย แต่ก็อย่างว่าเนาะแอดก็แอบเสียดายแทนนะครับเพราะว่าสี่สาวก็น่าจะตั้งใจถ่าย ทั้งทีมงานทั้ง costume ทั้งค่าเสียเวลานะครับ YG ยอมทิ้งหมดเลย แต่แอดมินก็เชื่อมั่นในทีมตัดต่อของ YG นะครับว่ามันไม่น่าจะเข้าจริงๆ เลยตัดออกไป ถึงอย่างนั้นนะครับก็อยากเห็นสามสาวที่เหลือเล่นผงสีใน MV เหมือนกัน ฉากต่อมานะครับเป็นฉากที่เจนนี่นั่งรถถังไปช้อปปิ้ง ในฉากนี้นะครับเจนนี่ต้องนั่งบนรถถังดิสโก้นะครับแล้วก็กินป๊อปคอร์นไปด้วย บนหัวรถถังนะครับก็มีถุงช้อปปิ้งหิ้วมาด้วยเหมือนเธอเพิ่งช้อปปิ้งมาเสร็จ ถือว่าเป็นการช้อปปิ้งที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะครับ เดินทางด้วยรถถัง และการ comeback ครั้งนี้นะครับเป็นการ comeback ที่เจนนี่กลับมาแรปซึ่งไม่ได้แรปมานานนะครับ เจนนี่เลยตื่นเต้นแล้วก็บอกว่า
여러분, 래퍼 젠득이가 돌아왔습니다.
ในการแรปครั้งนี้ของเจนนี่นะครับเป็นการเอารถถังมาไว้ในสตูดิโอเลย และรถถังนะครับก็ถูกประดับจนเหมือนลูกดิสโก้ และฉากที่เธอถ่ายต้องมาเดินแรปรอบสตูดิโอด้วย ซึ่งหมวกเธอนั้นดูเหมือนจะใหญ่เกินไป เธอเลยต้องเก็บถุงช้อปปิ้งแบบนี้ และใครบอกนะครับว่าการโยนป๊อปคอร์นเข้าปากเป็นเรื่องง่าย ต้องไปดูเบื้องหลังของเจนนี่นะครับว่าถ่ายกี่ take
이거 된 걸로 behind 넣어주세요.
ต่อมานะครับเป็นฉาก chandelier ของโรเซ่ เป็นโคมไฟระย้าอันยักษ์นะครับที่โรเซ่สามารถนั่งได้แล้วก็สวิง ตัดไปที่เบื้องหลังนะครับโรเซ่บอกว่าฉันกำลังใช้เวลาอย่างมีความสุขบนโคมไฟนี้ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้นอนก็ตามนะครับ ก็อย่างที่ว่าแหละครับการถ่าย MV ของ BLACKPINK นั้นถือว่าสาหัสมากๆอยู่ BLACKPINK บอกว่าพวกเธอต้องอยู่ถ่าย MV โต้รุ่งหลายวันเลย ต่อมานะครับฉากจีซูกับวิกผมสีชมพูของเขา ฉากนี้นะครับจีซูต้องใส่วิกผมสีชมพูเดินมาแล้วก็สะดุดล้ม และเมื่อพอสะดุดล้มเสร็จแล้วนะครับเธอก็ต้องถูกจ่อด้วยปืนโทรศัพท์ และให้ทุกคนสังเกตดีๆนะครับปืนโทรศัพท์นั้นเปิดกล้องถ่ายรูปไว้ทุกเครื่องเลย ก็สื่อความหมายได้ดีนะครับฉากนี้ และฉากที่จีซูล้มนะครับไม่ได้ล้มจริงๆ เธอต้องล้มไปทับเบาะนะครับแถมเมื่อตอนถ่ายนะครับจีซูเธอยังดูตื่นเต้นเมื่อเธอถูกจ่อปืนใส่
사람들이 다 저를 총으로 겨누고 있어요.
อาฉากต่อมานะครับเป็นฉากท่อนฮุกท่อนที่ 2 แน่นอนนะครับว่าเธอถ่ายติดต่อกันนานนะครับพวกเธอก็เลยต้องเช็คท่าเต้นหน่อย และก่อนที่จะถ่ายนะครับพวกเธอก็ได้ทำการให้กำลังใจกัน
Let's go!
และแล้วนะครับพวกเธอก็ได้เริ่มถ่ายกัน และสุดท้ายนะครับพวกเธอก็ถ่ายออกมาได้ดีเหมือนเคย โอเคนะครับก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แอดด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ